สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นตัว carrot เนาะ carrot นะครับจะเป็นสายหัวใจนะครับผมเป็นตัวละครสาย support สายหัวใจอันนี้เหมาะกับการที่เราจะเอาไปยืนเป็นตัวแท้ง ถามว่าทำไมถึงเอาไปยืนเป็นตัวแท้งนะครับ ก็เพราะว่า carrot นี้เวลาที่เลือดมันลดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill สี่มันจะเพิ่ม mana ให้เพื่อนอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ นี้เปรียบเสมือนครึ่งหลอดนะครับผมก็คือครึ่งหนึ่งเลย ก็คือถ้า mana ร้อยหนึ่งอ่ะจะปล่อย skill ได้นะครับ อันนี้มันเพิ่มให้เราตั้ง ห้าสิบ แล้วก็ skill หนึ่งมีเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบ แล้วก็มีพลังป้องกันด้วยนะครับผม skill ติดตัวก็มีเนี่ย ทำให้มันถึกขึ้น แล้วก็ skill ที่สามก็สามารถตีปกติเพิ่มเกราะแล้วก็ฮิวเลือดคนที่เลือดน้อยที่สุด เดี๋ยวเอาไปดู skill อีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นผมจะพาทุกคนไปโอนตัวละครมาเจลแลนนะครับผมก็ถึงเวลาอำลามาแล้ว เดี๋ยวผมไปย่อยตัวละครของ ไป reset ตัวละครก่อนไหน carrot ผมอัพไว้หกดาวนะครับ ไปรีเอาตัวคืนมาก่อน เพราะว่าตอนนี้หาได้ครบห้าตัวแล้ว ก็จะโอนจากมาเจลแลนไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมพาทุกคนไปโอนกัน มาเจลแลนก็หมดหน้าที่แล้วอะครับ ผมอัพเป็นเลเวลไอสิบดาวเลเวลสองร้อยห้าสิบก็ไปทำภารกิจครบเรียบร้อยเนาะ อ้าว อันนี้เพิ่งมีสามนี่หว่า เดี๋ยวขอไปเปิดก่อนนะครับ โอ้โหคลังเต็ม คลังก็เกิน ตัวละครก็แบบโหตัวมีระดับ เอส เอส เยอะไม่อยากย่อยมันนะครับ เสียดายนี่ เดี๋ยวเราย่อยไปเลยห้าดาวสายหัวใจเนี่ย จัดไปให้หมด มา มันต้องเป็นแบบ จังหวะนี้นะครับ carrot เราต้องขึ้นสิบดาวแล้วเพื่อดึงประสิทธิภาพออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ จริงๆแค่เก้าดาวก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าใครที่มีเยอะก็อัพเยอะก็ได้ ให้มันแบบตีเพิ่มเกราะแล้วก็ฮิวเลือดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม หรือใครที่จะเล่นเป็นสายแบบลดมานาก็ได้นะครับ ตอนนี้ใครที่มีปัญหาแบบคลังเต็มเหมือนผมหรือเปล่าอะครับผม แม่งแบบจะย่อยตอนไหนก็เสียดายอะครับ ไหนตัวที่ห้าเราครบเรียบร้อยอะครับ carrot ห้าแล้ว เราก็ไปแบบโอนถ่ายตัวละครกันเลยดีครับผม นี่ใส่ carrot เข้าไปห้าตัว เรียบร้อย เราก็จะได้เป็น carrot เลเวลสองร้อยห้าสิบตาม ตัวของมาเจลแลนนะครับ คือมาเจลแลนมีเท่าไหร่ carrot เราก็จะได้เท่านั้นเลย ในเมื่อพร้อมแล้วเราก็กดไปเลยครับผมกดเย็ดเลย นี่มาแล้วครับ carrot ผมสองร้อยห้าสิบเรียบร้อยครับ อันนี้พลังอย่างน้อยเลย ก็เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธให้มันก่อน เดี๋ยวใส่เป็นไหนอาวุธตรงสายด้วยครับ แต่เจาะเกราะก็ไม่น่าจะมีผลนะครับผม ใส่อันนี้ให้รอแทน นี่มาดูค่า stack เจาะเกราะของไอ้แครอทผมดิหอยี่สิบ รับ damage เบาลงอีก ยี่สิบ นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู skill แบบเต็มรูปแบบกันอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวจะบรรยายเป็นภาษาไทย แล้วก็ค่อยไปดู skill เนาะเริ่มจาก skill หนึ่งอะครับแครอทจะทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มตัวละครสามตัวนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับเพิ่มเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครทุกตัวของทีมเรานะครับ buff จะคงอยู่ สาม รอบนะครับผม skill สองนี่เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือด ยี่สิบ speed ห้าสิบ นะครับผมแล้วก็รับ damage เบาลงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็แม่ค่าแบบ stack เพิ่มให้อย่างเยอะเลยนะ ถึกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าน่าเล่นส่วน skill สามตีปกตินะครับจะเพิ่มเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครทุกตัวแล้วก็ฮิวเลือดให้ตัวละครที่เลือดต่ำที่สุดนะครับผม สองร้อยห้าสิบ พลังโจมตีของแครอทนะครับจะฮิวสองรอบนะครับผมก็ถือว่าเอาไว้ฮิวตัวละครที่แบบใกล้จะตายได้เนาะแล้วก็ยังเพิ่มเกราะให้ฝั่งเราด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลย skill สุดท้ายอะครับดีที่สุดของแครอทนะครับผมก็เลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะเพิ่ม mana ให้เพื่อนอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ skill นี้จะใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะจะทำให้แบบตัวละครในทีมของเราอ่ะปล่อย skill ได้ในรอบแรกนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะอัพหินเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงละกันเพราะว่าหินสีนี้ยังจะไม่สุดนะครับ นี่เอาเป็นหินอันนี้พอนะครับผมเสียดายเสียดายผงนะครับผมเอาไว้ไปเน้นตัว damage ดีกว่าอันนี้ก็เดี๋ยวจะรีหาที่เป็นพลังโจมตีนะครับจะได้ฮิวเลือดเยอะๆหรือว่าเอาเป็น เอช พี ก็ได้นะครับผมเปอร์เซ็นต์ เอช พี จะได้บวกเลือดเยอะๆนั่นเอง ก็โหไม่ออกสักทีหนึ่งค่ารีนี้ก็น่าจะเท่ากับค่าที่จะอัพหินแล้วมั้งเนี่ย เจอมาอ่าเดี๋ยวใส่เลือดไว้ก่อนก็ได้นะครับผมจะได้แบบยืนนานๆหน่อย จะได้ยืนนานๆก่อนที่เราจะไปลุยครับตอนนี้พลังป้องกันมันอาจจะเยอะเดี๋ยวผมจะขอแบบถอดของดีกว่าเลือดมันจะได้ลดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะได้แบบเดี๋ยวดึงประสิทธิภาพออกของไง skill สี่ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรับชมกันเลยไปหาคู่ต่อสู้กันนะครับผมจะหาผมจะพยายามหาคนที่มี speed เร็วกว่าตัวละครฝั่งผมนะอันนี้นี่สองล้านหก สิบสี่ดาวก็น่าจะได้อยู่มั้งขอให้ทีมเขาเร็วกว่ามันโก้ผมนะครับ ไหนมา ใครเปิดก่อน สันจิบัฟโอ้โหมันโก้เราเปิดก่อนเรียบร้อยไม่ได้ดึงประสิทธิภาพเลย โซโลก็เปิดไปแล้วอย่างนี้ดูฝั่งนู้นโดนลด mana นะครับฝั่งเราอ่ะจริงๆจะโดนลด mana ของ skill อุซบแล้วนะแต่ว่าแครอทก็เพิ่มให้คืนมาอีกห้าสิบนะครับ อุซบอ่ะลดห้าสิบแครอทเพิ่มให้ห้าสิบนะครับผมก็เป็นการแก้ทางอุซบด้วยนะครับใครที่กดไปเจอแบบอีกฝั่งมีอุซบเวลาเราตีมันเลือดลดหน่อยอย่างเงี้ยโหน่าเบื่อจังเลยแบบทีมเราไม่ได้ปล่อย skill ตอนแบบรอบที่สองอะครับแล้วก็เอาแครอทมาเข้าร่วมทีมเราได้แล้วก็จะสามารถที่จะปล่อย skill รอบสองได้นั่นเองนะครับอันนี้พลังของแครอท skill สี่ผมไม่ได้ดึงให้ทุกคนมาดูเลยว่าปล่อย skill รอบแรกเดี๋ยวหาคู่ต่อสู้ใหม่ละกันนะครับขอที่เขาเร็วกว่าเราหน่อย ไม่ได้อะครับ อันนี้ได้ไหมไม่ได้อยู่ดี อยากได้คนที่เป็นแบบ speed ที่แบบน่าจะเยอะกว่าเราอะครับ อันนี้ก็ไม่ได้อะครับ ขอสักแบบสิบห้าดาวมีหรือเปล่าเพื่อนผมเนี่ยสิบสี่ดาวก็น่าจะได้นะครับ ถ้าจะให้ดีสิบห้าดาวเราก็จะได้แบบดูมันโก้ผมปล่อย skill รอบแรกไง มีปะเนี่ยเพื่อนจะหมดแล้ววันนี้ก็ดาวน้อย ดาวน้อยๆดาวน้อยๆเฮ้ยอันนี้สามล้านสามมา สิบสี่ สิบสามดาวอยู่นะครับผมอุโซฟสิบสี่ ลูฟี่สิบสามนะครับมาใครจะตีก่อนเนี่ยมาดูกัน มันโก้ผมก็อาจ speed ไปเยอะนะครับ มันโก้เราไปก่อนอีกแล้วอะครับจิกลูฟี่ไม่เข้าเลย เรียบร้อยโซโลเราปล่อยรอบแรกอยู่ครับผมไหนไปขังไว้สองอุซบกับซันจิเขาไม่ได้ตีแล้วนะครับผมโซโลเราไปขังแล้ว บินรอบสองก็ได้วะ โหเรียบร้อยลูฟี่อย่างแรงอะลูฟี่สิบสามดาว เอ้ย มันโก้ผมเรียบร้อยครับจังหวะนี้ได้ปล่อย skill โฉบเข้าให้อ๋อลูฟี่กับตายอีกนิดนึง แม่ก็ถือว่า ยังดีนะครับผมถ้าไม่มีแครอทนี้ก็ไม่ได้ปล่อย skill นะรอบเมื่อกี้ก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้นะครับผมเพราะว่าติด buff ของไอตัวของอุโซฟนั่นเองมันมาลดค่า mana เราเดี๋ยว มีไหมเพื่อนเราหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปลองลุยใน arena นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูดูว่า แครอทตี arena นั้นมันจะพอไหวหรือเปล่าจริงๆมันเป็นตัวที่แบบจำเป็นมากๆเลยนะครับผมใครที่เป็นสาย arena หรือสายตีบอสอะไรต่างๆนี้แครอทจำเป็นนะครับเป็นตัวละครที่สมควรมีนะครับผมเอาง่ายๆว่ามันต้องมีอะครับตัวเนี้ยขั้นต่ำต้องมีเก้าดาวมาติดตัวไหนพลังสี่ล้านเลยเหรอ ขอลองหน่อยขอลองหัวหน่อยเขาก็เล่นเป็นแครอทยืนหน้าเหมือนกันนะครับผมก็แครอทนี้ต้องมีเลยนะครับผมเป็นตัวที่แบบขาดไม่ได้เลยจริงๆอีกตัวหนึ่งเราใส่อะไรดีนี่เดี๋ยวผมใส่เป็นคู่ซันไว้ไงหรือนามินามิดีกว่าก็ถ้าใส่เป็นคู่ซันก็น่าลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้ปล่อย skill รอบแรกนะครับผมพยายามแบบควบคุมอีกฝั่งไว้ให้ได้แบบ นานที่สุดนะครับผม โหเราจิกไปเขาปล่อย skill รอบแรกเหมือนกันลูฟี่เขาตามเรียบร้อย mana โซโลผมเต็มมาครับผม ปล่อยไปจังหวะนี้โหแทบไม่เข้าพลังเขาสี่ล้านเลยนะอย่างเยอะของเราสองล้านนะครับเท่าตัวเลยนี่ว่า นี่นามิ นี่มันไปเป่าเป่ารถเกาะไว้ตอนนี้รถเกาะอยู่สองนะครับ รอบนี้มันก็เราได้บินไว้ บินไปจังหวะนี้ ป้าบเรียบร้อยโหหายหมดอย่างแรงขนาดขึ้นบล็อกนะมันก็ผมไม่มีค่าความแม่นยำมาครับ นี่ลูฟี่ติดใบอะครับถึงไม่ตายก็ติดใบนะครับผม อย่างนายอยู่มันโก้เราเดี๋ยว ต่อไปพรุ่งนี้ผมจะขึ้นสิบห้าดาวแล้วตอนนี้ก็ทรัพยากรพอแล้วอะครับก็คือกิจกรรมหมุนรอบเนี้ยสัปดาห์นี้มันแจกมันโก้พอดีเลยเนาะก็คือหมุนครบห้าสิบนี่แหละหรือสี่สิบผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะห้าสิบครั้งก็จะได้มันโก้อะครับผมก็เป็นข้อดีเลยผมแลกถังอย่างเดียวเลยครับผมร้านใบไม้ก็ ปั่นถังมาเอามันโก้โดยเฉพาะครับเดี๋ยวหาดูอีกสักคนหนึ่งละกัน ขอที่เป็นสิบสี่ สิบห้าดาวหน่อย สี่ล้านห้าลูฟี่สิบสี่ซันจิสิบสี่อ่ะมาขอดูหน่อยแม่ตีพลังที่แบบอย่างเยอะอะครับ ใช่ไหมสี่ล้านห้าเออมีอุซบกับโซโลโซโลเขาก็สิบสามนี่ว่ะโซโลผมก็สิบสามอะครับ เราต้องจัดตัวดีๆนี่นามิล้านเก้าแสนเจ็ดนะครับของเรา ไปเจอกับสี่ล้านห้าโอ้โหพลังห่างเกินเท่าตัวเลยแต่ว่าผมมีมันโก้แบกนะครับผมกับแครอทที่ทำให้ทีมปล่อย skill ในรอบแรกได้นั่นเอง ใครเปิดก่อนมันโก้ผมเปิดก่อนอีกแล้ว แครอทฮิวเพิ่ม damage ให้มันโก้ไปอีกด้วยนะครับ อุซบยิงไว้ โอ้ยมันโก้ผมโดดแล้วจังหวะนี้ เป็นไงมาดูกันนะครับป้าบโอ้ลูฟี่เหลือครึ่งหนึ่งเลยอะ เลือดเยอะเกินลูฟี่เขาโอ้โหสวนกลับทีหาย โซโลว่าไงครับเรียบร้อยโหขี้ออกอย่างแรง ก็ ยังคงไหวครับถึงแม้ว่าพลังห่างด้วยพลังของมันโก้บวกกับแครอทแชร์ mana ให้แชร์ damage ให้ในรอบแรกนะครับ อีกสักรอบไหม อีกสักรอบ รีหาหน่อย เออเราเอาคนเดิมก็ได้นะครับผมที่เขาตีเราไว้เนี่ย นี่พลังสี่ล้านอยู่ก็จะดูว่ารอบนี้มันโก้เราจะบินแบบลูฟี่หายหรือเปล่าก็เอาเซตเดิมไปเลยอะครับ จริงๆเราก็เน้นแบบแค่มันโก้กับตัวของแครอทนะครับผมแครอทมาช่วยแบบให้เร่ง mana ในรอบแรกนั่นเอง ลูฟี่เขา buff มา จิกไปโหเขาพร้อมปล่อย skill ลูฟี่เขา ปล่อย skill กลับมาผมหลับสองอะครับนี่ สังเกตว่า mana ฝั่งนู้นมันจะโดนลดไปนะครับผม นี่มันต้องตีมันถึงจะได้เต็มหลอด ปกติอะถ้าเราถ้าผมไม่ใส่ตัวอุซบเขาก็จะปล่อย skill ได้รอบแรกเพราะว่าเขามีแครอทเนาะ มันโคผมบินโฉบไปจังหวะนี้ ปาบเรียบร้อยโหโซโลเลือดเกือบเต็มอะ แม่ถ้าไม่ขี้คือไม่เข้าเลยนะครับผมน่าสงสารจัด นี่ ว่ายังไงมันโก้จังหวะนี้จิกลูฟี่ออกไปก่อนหนึ่ง โซโลเขาปับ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 โอ้เกือบตาย โซโลผมเกือบตายอะครับ โอ้ยเหลือนิดเดียว มันก็ต้องไปจิกไอฟี่ออกก่อนจังหวะนี้ปั๊บปั๊บสวยหรูขี้ออก ใครตีวะโซโลเราเร็วกว่าโอ้ยเรียบร้อยได้อยู่ก็ประมาณนี้ครับผมก็เราต้องเล่นแครอทเป็นยืนตำแหน่งที่หนึ่งสำคัญมากนะครับเป็นตัวละครที่แบบต้องมีในทีมเลยนะครับผมยังไงเราก็ต้องหาไว้ขั้นต่ำเก้าดาวนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆแล้วก็การอัปเดตข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นโค้ดใหม่ๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ